ทำไมแมลงมันเยอะมากเลยทุกคนดูสิ บินว่อนเลยทุกคนไม่รู้มันเป็นแมลงอะไรทำไมมันมาเยอะขนาดเนี้ยทุกคนดู มันเยอะมากเลยทุกคน ทั่วสนามหญ้าเลยอ่ะทุกคน เต็มไปหมดเลยอ่ะ ก็งงกับมันเหมือนกันว่ามันคือแมลงอะไรทุกคนเนี่ย สนามหญ้ามีแต่แมลงแบบเนี้ย ใครรู้ตอบหน่อยสิ คนเนี่ยดู เนี่ยมันเต็มไปหมดเลยอ่ะ บินให้ว่อนเลยทั่วสนามหญ้าเลยทุกคนเนี่ย โหเยอะมากเลยไม่รู้มันมากินอะไรกันอ่ะ เห็นไหมทุกคนยุบยิบยุบยิบเลยเนี่ยเห็นแล้วขนลุกอะทุกคน มันมันเยอะขนาดเนี้ย บินให้ว่อนเลย